ครับวันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมนะครับ มาชมสวนนะครับ เป็นการ เตรียมพื้นที่นะครับสำหรับ ทำเกษตรนะครับ แบบผสมผสานนะครับ ก็ผลผลิตก็ยังไม่ได้ออกมาแต่ผมมาเห็นแล้วเป็น จุดเริ่มต้นที่น่าสนใจนะครับ ก็เลยพาท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมนะครับ สวนลุงเจียมนะครับ บางกะพี้นะครับตำบลบางกะพี้อำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีนะครับ ก็เป็นสวนของรุ่นพี่นะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ ก็พี่เขาก็จะปลูกเป็น แนวยาวมาเลยนะเป็นก็มีต้นไม้หลากหลายชนิดนะครับ ก็ปลูกที่เริ่มมีผลผลิตแล้วก็จะมีกล้วยนะครับ ก็พันไม้ต่างๆนะครับไม้ยืนต้น ไม้ กินผลนะครับ มีต้นกล้วยนะครับ แล้วก็ไม้ นะให้ความร่มรื่นนะครับ ส่วนกฐินเทพานี่ก็เดี๋ยวถ้าสัก10 ปีเนี่ยก็จะเริ่มได้แล้วนะครับท่านผู้ชม ก็จะปลูกยาวไปเลยนะครับนี่ นะฮะยาวไปถึงโน่นนะครับท่านผู้ชม นี่
เลี้ยงปลาทุกชนิด
ครับ นะครับ แล้วก็มีข้างในนะครับ ก็จะเป็นชะอมนะครับชะอมเนี่ยก็ได้เริ่ม ได้กินยอดแล้วนะครับ ก็จะมีข่านะครับ มะขามเทศนะครับเนี่ยต้นกล้วย นะครับร่มรื่นดีมากครับท่านผู้ชมนะครับ แล้วก็มีมะฮอกกานีนะครับนู่น แล้วก็ไผ่ต้นไผ่อันนี้ไผ่อะไรนะพี่เด่น
ไผ่ อะไรที่กินหน่อนะ
ไผ่เป็นไผ่กินหน่อนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจ นะครับ นี่แล้วก็ต้องมีบ่อน้ำนะครับนี่
เลี้ยงปลา
สระเลี้ยงปลาแล้วก็ใช้น้ำทางการเกษตรด้วยเนาะพี่เด่น นะครับ นี่
ทฤษฎีพ่อหลวง
แล้วก็มีต้นสัก นี่ครับ พอดีพี่เด่นไม่ชอบออกกล้องนะครับ ชอบหันหลังให้กล้องครับเดินนำหน้ากล้องไปแล้ว <laughs>
อันนี้ต้นขนุนเนี่ย
เนี่ยนะครับเดี๋ยวเติมตามพี่เด่นไป
ต้นขนุนต้นฝรั่ง
นี่ สวนร่มรื่นดีมากครับ แต่ว่าก็ต้องใช้เวลานะครับท่านผู้ชมเพราะว่า ขนาดนี้นะครับ ต้องค่อยๆปลูกค่อยๆสร้างค่อยๆทำนะครับ นี่นะครับ นี่ น้ำเนี่ยนะครับ เพื่อบริหารจัดการน้ำในพื้นที่ นะครับนี่ก็ปลูกหลากหลายชนิดนะครับ แต่บางชนิดผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่ามันเป็นพันธุ์อะไร อันนี้เป็นฝรั่งนะครับมีฝรั่ง นี่ ฝรั่งนี่พันธุ์อะไรนะครับพี่เด่น
มัน เขาเรียกพันธุ์ กิมจู
กินจูอะไรสักอย่างเนี่ยเนาะ นี่เริ่มออกลูกแล้วแต่ก็ขายได้นะเนี่ยขายได้หมดครับท่านผู้ชม
มันเยอะจัด มันเยอะจัด
นี่
น้อยนาก็มี
ครับ
น้อยลงน้อยนา มะกรูด
อันนี้ต้นอะไรนะเนี่ย
ต้น ต้นอะไรวะลืมละ
ไม้หอมเอ้ยไม่ใช่ไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมไอ้นี่
กฤษณา
ต้นกฤษณาที่เขา เป็นเดี๋ยวนะเป็นไม้หอมหรือเปล่าไม่แน่ใจอันนี้ก็นี่
กฤษณาไม่หอม
อันนี้เป็นกล้วย น้ำว้าหรือกล้วยอะไรครับ
กล้วยน้ำว้า
เออ
กล้วยทุกชนิด
นี่ท่านผู้ชมกล้วยน้ำว้านี่ก็คือตอนเนี้ยเมื่อก่อนสมัยผมเด็กๆเนาะ เราแทบไม่ต้องซื้อนะพี่เด่นเนาะทุกอย่างมันอยู่ในสวนในนาในไร่เราหมด นี่ครับ
จากท้องนาเป็นสวนเลยเนี่ย
ครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณผู้ชายคนนี้นะครับพี่เด่นนะครับไปรับผมมาจากบ้าน
จากท้องนาแล้วทำเป็นสวน
ครับ เนี่ยครับ มีฝรั่งมี นี่อันนี้ก็เป็น อันนี้เป็นมะกอกใช่ไหมครับ มะกอก นี่ สวยมากนะครับ อันนี้ก็ เดี๋ยวอันนี้ต้นแค อันนี้แคนาปะเอ้ยใช่ไหม
แค่นา
แคนา นะครับ
นู้นถ่ายรูปเป็ดห่านมีอีก
มีเป็ดฮะเดี๋ยวเราไล่ไปเลยอันนี้เป็นปาล์มใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
อันนี้เป็นปาล์มอันนี้เป็นสวยงามหรือปาล์มน้ำมันไม่แน่ใจสวยงาม ปาล์มสวยงามนะฮะ นี่ครับ น่าจะเป็นอ้อยหวานไหมฮะ
อ้อยหวานอ้อยหวาน
ที่เขาทำน้ำอ้อยกินใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่อ้อยหวาน
อ้อยหวาน
กินได้เลย
นี่กินได้เลย นะครับ
งอ
อันนี้ต้นที่มีต้นไม้แปลกๆเยอะเนาะ บางทีผมก็
ต้นไม้ป่าเยอะ
เนี่ยร่มรื่นมากครับท่านผู้ชมอันนี้ต้นอะไรผมไม่แน่ใจ
ว่างๆมาเที่ยวกันนะครับ
ครับ นี่เห็นไหมครับ นี่เริ่มออก มะกอกต้นแคนานี่ นะ นี่สวยงามมากครับคือของผมก็มีความรู้สึกว่าเข้ามาในสวนนี้รู้สึกว่า สบายใจนะเวลาผมนั่งคิดงานอะไรแบบเนี้ยเวลาทำคอนเทนต์ หรือว่าสรุปงานอะไรต่างๆเนี่ย บางทีต้องใช้สมาธินะแล้วถ้าเราอยู่กับธรรมชาติเนี่ย มันก็จะทำให้เรา คิดงานเขียนงานได้มีคุณภาพมากขึ้นนะครับเนี่ย ฝรั่งออกเยอะเลย นี่นะครับ สวนสวยงาม
ทุกอย่าง
ปลูกทุกอย่างนี่นะครับท่านผู้ชมปลูกสลับกันนะเนาะ
นะฮะ
อันนี้จะเป็นทางเดินร่องกลางนะครับ นี่มะม่วงหิมพานต์นี่ แถวบ้านเราไม่ค่อยมี มะม่วงหิมพานต์นี่ก็ ใบมะม่วงหิมพานต์ ก็สามารถเป็นผักได้แล้วก็ เอาไปทอดกรอบกินกับลาบเป็ดได้นะครับ ผมจะมองหาเฉพาะเรื่องกับแก้มอย่างเดียวเลยตอนนี้ <laughs> นะครับ
พืชผักบ้านเราทั้งนั้นแหละกินได้ทุกชนิดสวนเนี้ย
นี่ ครับ นี่เดี๋ยวเราตามพี่เด่นไปอันนี้กระเพราต้นกระเพราต้นเบ้อเร่อเลยท่านผู้ชม นี่ต้นเบ้อเร่อเลย เห็นไหม
ได้นะ มะขาม
ครับ
พุทราก็มีนะ
นี่ พุทรา
ใบมะกรูด ไม่ค่อยงามนะ
ก็ธรรมชาติไม่เป็นไรเราปลูก อันนี้เป็นยางนาหรืออะไรต้นอะไรเนี่ยเดี๋ยว
น่าจะใช่ครับ
นะผมจำไม่ได้ เดี๋ยวนะ
ปลูกทุกอย่าง
ต้นนี้ต้นอะไรนะ ท่านผู้ชมพอรู้จักนะครับผมลืมไปว่าต้นอะไร
เจ้าของก็ยังลืมเลย
<laughs> ปลูกเยอะจน เนาะคือความชอบเนาะครับอย่างสวนลุงเจียมเนี่ยก็คล้ายๆกันนะครับเป็นคนชอบปลูกต้นไม้ นะครับ ผม อย่างลุงพงเองก็ชอบปลูกต้นไม้เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่อยู่กับธรรมชาตินะครับ ครับพี่เด่นทางไหนต่อเรา มา นี่
อันนี้ก็ร่มอันนี้ก็ปลูก
มีต้นกล้วยมีอะไรปลูกเต็มหมดเลยให้ร่มรื่นมาก อันนี้เลี้ยงอะไรไม่รู้ครับเนี่ยเคย
ไอ้เรื่องแหน
แหนแดง
ว่า แต่มันเอาไปกินหมดแล้ว
เหรอ
นี่โต๊ะนั่งทำงานอากาศรื่น
มีเนี่ยเห็นไหมนี่มีมะละกอ นี่แล้วนี่ต้น
บ้านเรา
เดี๋ยวตามค่อย เดี๋ยวกล้องค่อยๆไหลตามพี่เด่นไปนี่ครับร่มรื่นมาก
นี่ก็
โต๊ะละมุ
ยามเย็นก็มานั่งดิ้งกันตรงนี้
อ๋อครับโต๊ะทำงานโต๊ะ ประชุมงานกันตอนเย็นๆนะครับ
นี่มา
นะ แล้วมีน้ำเก๊กฮวยสักหน่อยนี่นะครับร่มรื่น
กำลังร่มรื่น เย็น
แล้วยุงยังอะไรมีไหมตอนเย็นพี่เด่น
ยุงไม่ค่อยมีเท่าไหร่
ไม่ค่อยมีเนาะ นี่ต้องมีรังนกด้วยท่านผู้ชม นี่
ฝรั่งใบมะกรูด
อันนี้ พริกไทยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
โอ้ นี่ เนี่ย พืชที่ผมยอมแพ้ก็คือพริกไทยเนี่ยครับท่านผู้ชมผมปลูกแล้วไม่ได้กินเลยไม่เคยได้กินนะยอม
นี่ต้นอะไรเนาะ
อันนี้มะกรูดอันนี้มะกรูดหรือส้มโอมะกรูดเนาะ
มะกรูด
โอ้โหใบเบ้อเร่อเลย ดูดิ นี่ อันนี้
นี่ อันนั้นน้อยหนานี่ต้นอะไร ลืม
เดี๋ยวอันนี้ต้นอะไร
จำไม่ได้มันเยอะ
โอ้มีต้นไม้แปลกๆเยอะเนี่ย เดี๋ยว ต้นอะไร
อันนี้ต้นขนุนนะ
นู่นครับแล้วก็ต้นยอ มะขามโอ้โหเต็มหมดเลย นี่เห็นไหมต้นกล้วยโอ้โห
ชะอมชะอมแบบนี้
ครับ สวยงามมากครับท่านผู้ชม
แก้เหงา
ครับจริงๆผมขอ ลุงเจียมเนาะหรือว่าพี่ผมเรียกพี่เถิดเนาะเมื่อก่อนสมัยผมเป็นนักเรียนนะครับ ผมเป็นนักเรียนแล้วก็ได้ พี่เถินกับพี่เก่งครับเนาะ <laughs> ตอนนั้นตอน มาจีบแฟนใหม่ๆ นี่
นี่สับปะรดก็ปลูกนะเนี่ย
ไหน โอ้นี่มีนี่มีไฟ โซลาร์เซลล์ครับ นี่ คือเราต้องลองทดลองดูเนาะอย่างพื้นที่อย่างนี้เนาะ
ทดลองทุกอย่าง
โหคุ้มมากครับท่านผู้ชม
ทำรู้ทุกทาง
นี่สับปะรดพันธุ์ห้วยมุ่นไหมน่าจะเป็นห้วยมุ่นไหม
ลูกเล็กๆนะ
ใช่ครับพี่เสริญสับปะรดนี่พันธุ์อะไรนะครับห้วยมุ่นไหม สับปะรดอะครับ
รถห้วยมุ่นไงที่งานที่เพื่อนซื้อมาน่ะ
โอ้โหนี่ท่านผู้ชมดู นี่ห้วยมุ่นนี่จะเป็นของจังหวัดอะไรนะห้วยมุ่นนี่เป็น
แถวเหนือมั้ง
ไม่รู้ว่าร้านนั้นเขามาจากไหนมาล่ะ เพราะพี่ฝากซื้อไง
อ๋อ ครับนี่เห็นไหมท่านผู้ชมเนี่ยลพบุรีจะมีห้วยมุ่นกินแล้วนี่
ทดลองปลูกหมด กินมาแล้ว
ลพบุรีเราจะมีห้วยมุ่นกินแล้วเนี่ย แปลงเกษตรของลุงเจียมนะครับ นี่ บรรยากาศดีมากนะครับ นี่ครับ คือนัดกันหลายวันแล้วว่าจะมาเนาะพี่เด่น
ชะอม ชะอม
วันนี้ได้พี่เด่นขอบคุณพี่ชายคนนี้มากนะครับพามา
อม
อันนี้ผงชูรสคณะชยาอันนี้ พอผมปลูกให้เป็ดกิน แล้วก็ชะอมท่านผู้ชมนะก็ตัดยอดกิน นะครับนี่
ของกินทุกอย่าง
ครับจริงๆที่บ้านเนาะแม่ขายกับข้าวเนาะอย่างเงี้ย เนาะ
ไม่ต้องไปซื้อใครเลย
ไม่ต้องไปซื้อใครเลยเนี่ย
อยากกินก็มาเอาที่สวนเด็ดกินสบาย
นี่ครับ แล้วมาดูมะขาม อันนี้ไม่ใช่มะขามเพชรบูรณ์นะครับ อันนี้มะขามลพบุรีครับ
มะขามไอ้ที่เขาไปเชื่อมอ่ะ
อ๋อ
มะขามอะไรนะที่ไปเชื่อม
ยักษ์มะขามเปรี้ยวยักษ์
มะขามเปรี้ยวยักษ์ครับท่านผู้ชมมะขามเปรี้ยวยักษ์
ดกมากเลยนะ
พอดีเจ้าของสวนนะครับดูแลขยันมากครับคนเดียวนะครับทำคนเดียวเลยนู่นอยู่นู่นนะครับ
ตรงนั้นเลยเหรอ
นี่เห็นไหมครับ จริงๆลุงพงษ์เองก็ขอมาถ่ายงานหลายรอบแล้วนะครับพี่เขาก็ชวนหลายรอบแต่ โอกาสไม่ตรงกันพอดีผมก็ขุบอยู่หลังบ้าน <laughs> ไม่ได้มีโอกาสได้มาถ่ายทำท่านผู้ชมดู โอ้โหดูกล้วยดูกล้วยครับดูกล้วย
ถ่ายไปเลยแล้วก็
นี่
ดูเป็ดดูห่านมีได้
นี่ครับนี่ อันนี้เป็นโซนบ้านสวนนะครับ
ไข่ไม่ต้องซื้อ
นี่เห็นไหมเลี้ยงเป็ดเลี้ยงห่านนะครับ นี่
ไม่ซื้อสักบาท
ครับ แต่ผม นี่เห็นไหมต้อนรับเราแล้วนะครับ ตอนนี้อาหารเข้าคอกแล้วร่มรื่นมากครับท่านผู้ชม นี่ ประโยชน์ของห่านนี่ก็
ถ่ายเนี่ย
ครับ
เลยแล้วเกือบเหนื่อย
นี่นะครับสวยงามมากท่านผู้ชม นี่ ประโยชน์ของห่านนอกจากเราได้กินไข่เขาแล้วนะครับเขาก็จะดูเรื่อง พวกงูพวกอะไรพวกนี้เนาะที่มา จะมาทำอะไรสัตว์เลี้ยง ข้างในสวยงามมากท่านผู้ชม นี่ฮะ
ใส่ออกวัดด้วยเหรอ
อันนี้แล้วเต่า อะไรนะครับพี่เสริญ
เต่าซูคาต้า
ซูกาต้า
อะไรนะฮะ
เต่าซูคาต้า
ซูกาต้า
เต่าทะเลทรายเต่าบก
เต่ายักษ์อ่ะ
เต่าบกนะครับท่านผู้ชมแต่ว่า เขาเข้าบ้านไปแล้วนะครับกล้องเห็นไหมไม่น่าเห็นหรอกเดี๋ยวผมจะดูตรงนี้ให้
เต่าซูคาต้า
ทีแรกพี่เขาเดินออกมาแล้วตอนที่เข้ามาชมสวน
จะนอนแล้ว
เขาไปพักผ่อนแล้ว
ใครอยากมาดูงานเชิญเยี่ยมได้นะ
ครับ นี่นะครับ อ๋อเต่าซูคาต้า
เต่าบก
เต่าบกนะครับ
เออทำไมไม่โทรมาวะ
นี่นะครับ
สงสัยจะเดินวัดกัน
บรรยากาศดี
เป็นต้นไม้
นี่อันนี้เป็นมุมสวนยอม นี่เห็นไหมครับหลากหลายพืชผักสวนครัวแล้วก็
อันนี้
ผสมผสานไป
ผสมผสานในการจัดสวน
มะนาวโฮ
มะนาวโห
มะม่วง
ผมลูกแดงๆกำลังสวยเลยมะนาวโห
โอ้ครับ นี่อันนี้เป็นโฮมสเตย์นะครับนี่ครับท่านผู้ชม นี่ ต้นไม้ของ
นั่นปลูกไว้
พ่อ ใช่ไหมครับพี่เสริญ
ใช่ใช่
ต้นไม้ของพ่อ
พ่อ
ครับพอดีวันนี้ไม่ได้เอาแว่นมา <laughs> สายตาไม่ค่อยดีแล้ว
เพราะว่าท่านรัชกาลที่ 9ท่านตัดให้ปลูกต้นไม้ไว้
ใช่
ก็เลยเอาของพ่อมาใช้
เนี่ยครับเจ้าของสวนครับลุงเจียมนะครับในก็แฟนมานี่นะครับ
ก็ทำเพื่อมีกิจกรรมทำ
ครับผม
จะได้ไม่เหงา
โอ้โห เนี่ยทำเพื่อมีท่านผู้ชมเพื่อมีกิจกรรมทำผมเข้ามาดูผมอึ้งเลยนะครับท่านผู้ชม ทีแรกผมขอ ลุงเจียมหรือพี่เถิน เอานี่แหละครับก็คือบอกว่าพงยังไม่พร้อมเลยยังอะไรไม่เรียบร้อยแต่วันนี้ลุงพงได้เข้ามาเยี่ยมชมนะครับบอกโอ้โหน่าทึ่งมากจริงๆต้นไม้โตเยอะแล้ว ทั้งหมดทำกี่ปีนะครับพี่เถิน
แต่ปี 63 ก็
63
5 ปี
ประมาณ5 ปี 5 ปี
5 ปีได้ท่านผู้ชมทุกอย่างมันต้องใช้เวลาเนาะ
เวลา
มันต้องใช้เวลาแล้วก็ความใส่ใจความสม่ำเสมอเนาะต้องเป็นคนรักปลูกต้นไม้จริงๆนะครับ ก็สไตล์คล้ายกันกับลุงพงษ์นะครับลุงพงษ์ก็ชอบปลูกต้นไม้เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงกบแล้วก็อยู่กับธรรมชาติเนาะ อันนี้ก็จะเป็น ไม้ประดับเนาะไม้สวยงาม อันนี้อะไรไม่ทราบเหมือนกัน <laughs> สีม่วงๆนี่อะไรต้นอะไรนะ
อันนี้ต้นไม้ประดับ
ไม้ประดับต้นอะไรนะครับพี่เสริญ
จำชื่อไม่ได้
ไม่เคยเห็นเลย
ไม้ประดับ
จริงๆมันมีต้นไม้แปลกๆเยอะเนาะมี
เป็นพันชนิดน่ะ
อะไรนะเป็นพันธุ์หายาก
จะจำไม่ได้
ไอ้ที่ดอกนั่นคือดอกยี่โขดอกอะไรนั่นอะไรนะเนี่ย
โอ้แต่ละชื่อผมไม่รู้จักเลย
เยอะเยอะ
<laughs> ชื่อมันยากมาก
เยอะเยอะ ยี่เข่งต้นยี่เข่ง เนี่ยต้นยี่เข่ง
ต้นยี่เข่ง
นะต้นยี่เข่ง
ยี่เข่ง สวยงามมากครับนี่ นะครับ นี่ แล้วแต่งสวนเองด้วยเลยใช่ไหมพี่สวน
ครับก็ทุกอย่างทำกับมือเองทำหมดเลย
โอ้โหท่านผู้ชมดูสิ
จะวางตรงไหนวางอะไรชอบตรงไหนก็
นี่นี่นี่
อันนั้นคือลิ้นจระเข้แต่ละพันธุ์
โอ้ลิ้นจระเข้
ลิ้นจระเข้ที่ว่า เขาปล่อยออกซิเจนมาทำให้เราอากาศบริสุทธิ์ เนี่ยต้น
นะ
ลิ้นจระเข้แต่ละพันธุ์มีหลายพันธุ์
ครับ
เล็กใหญ่
ถ้าท่านผู้ชมสังเกตต้นไม้ที่ลุงเจียมปลูกนะครับก็จะมีรายละเอียด นะครับ ที่น่าสนใจเลยทีเดียวที่บางทีผมเป็นคนชอบต้นไม้เป็นคนชอบปลูกต้นไม้คนหนึ่งแต่บางต้นเนี่ยผมไม่รู้จักเลยครับท่านผู้ชม <laughs> ไม่รู้เลยว่าเป็นต้นอะไรก็ต้องขอข้อมูลจากพี่ครับ
นี่ดอกอันนี้ต้นที่ดอกยี่โถ
ดอกยี่โขนะครับท่านผู้ชม นี่เห็นไหม สวยงามมากนะเราเดินเข้ามาดูตรงนี้ นี่เห็นไหม ความละเอียดเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยท่านผู้ชมดูดิ นี่ผมได้แบบแล้วนะ ขอลอกได้ไหมครับเนี่ย
ได้
<laughs> ได้
ไม่ ไม่กระสังหัวลิขสิทธิ์เอาเลยได้เลย
ครับ นี่ครับนี่ท่านผู้ชมดูนี่ต้นไม้ของพ่อร.9นะครับ นี่ครับสวยงามมาก นี่นะครับแต่งสวนแต่งอะไรสุดยอดมากเลย ครับ นี่เรามีจักรยานนี่สวยมุมนี้สวยมาก จริงๆสวยทุกมุมนะเลือกมุมไหนไม่ถูกเลย ตอนเนี้ย ดูดิท่านผู้ชม ผมจะแพนให้ดูนี่มุมทางนี้ นี่เป็นบ้านพักนะครับห้องน้ำอะไรเรียบร้อยนะครับ นี่ เดี๋ยวลุงพงษ์ก็จะนั่นนะเอาแบบนี้สักไร่หนึ่งพอครับเพราะว่าทำถามไร่ไม่ไหว <laughs> เพราะว่า <laughs> เขาแค่ไร่เดียวพอครับนี่นะครับนี่ครับท่านผู้ชมนี่จะมีป้ายบ้านอยู่นี่
ของจริงๆก็ไม่ไหวแล้ว อะไรเดียวกันลังสวย แต่นี่เขาบังคับให้ซื้อ5 ไร่
แล้วตอนนี้ ก็ถือเป็นเรื่องโชคดีครับอันนี้
เขาไม่แบ่งขาย
นะสวนลุงเจียมนะครับนี่ต้นไม้ของพ่อครับท่านผู้ชม นี่
อันนี้คืออยู่บางกะพีหมู่7
บางกะพีหมู่ 7
หมู่ 7ใช่ ตำบลบางกะพีหมู่7
ต้องบอกเขาด้วยว่า
ครับ
อดีตทหารมาทำ
นี่เนี่ยนะครับท่านผู้ชมดูสัญลักษณ์ก็เห็นก็รู้แล้วนะครับ อย่างพี่เถินได้เป็นทหารอากาศนะครับท่านเออรี่แล้วท่านเกษียณอายุราชการแล้วก็
เป็นข้าราชการบำนาญแล้ว
เอาเป็นข้าราชการบำนาญแล้วนะครับ นี่ก็เลยมาทำมาสร้างความสุขให้ตัวเองนะครับเป็นมุมพักผ่อนเนาะทำงาน แบบเนี้ยก็ถือว่าเป็นการพักผ่อนเนาะพี่เถินเนาะ
ครับพักผ่อน
ใน
จะได้มีกิจกรรมทำ
เนี่ยครับท่านก็ค่อยๆทำ นะครับ สวยงามมากโอเคครับ
อันนี้ดอกแก้ว
ดอกแก้ว
หอมถ้าเขาออกดอกก็หอมมากเลย
นี่ อ๋อ
มันมีแก้วเล็กแก้วใหญ่อันนี้แก้วใหญ่
ครับ อันนี้มันเป็นลูกมันหรือว่าเป็นอะไร
ดอกเดี๋ยวมันบางจะเป็นสีขาว
อ๋อดอกแก้ว
หอมเลย ดอกแก้ว ดอกแก้วอันนี้ดอกใหญ่ ต้องบาน
ไอ้ต้นที่บ้านมีหรือเปล่าไม่รู้มัน
ของพงนั่นเป็นดอกแก้วแคะอันนี้ดอกแก้วใหญ่
อ๋อ ครับ
คนละอย่างกัน
ครับ นี่ครับท่านผู้ชม นี่บรรยากาศดีมาก
ต้นกระท่อมกระท่อมก็เอาไปกินก็มีกระท่อมกระท่อมเนี่ยกระท่อมเนี่ย
อ๋อตรงนู้นใช่ไหมครับเนี่ยที่เรามา
นี่กระท่อม กินได้เนี่ย
นี่เป็นสมุนไพรนะครับเบาหวานความดัน
กระท่อม
นี่
อะไรก้านแดงด้วย
ก้านแดงนี่
แต่ก่อนยึดกันปลูกกันไง
นะครับ นะครับ ก็เป็นสมุนไพรนะครับก็คือเบาหวานความลดเบาหวานความดันได้เพราะว่า
อันนี้ไม้ป่า
นี่นะครับ
ต้นนางกวัก ไม้ป่า นางกวัก
ครับ
เป็นไม้ป่าไม้ใหญ่ เราไม่เคยเห็น
โอเคน่าจะได้ทุกมุมแล้วเนาะนี่ ครบถ้วนเดินแค่นี้เดินไม่ทั่วนะครับท่านผู้ชม
แค่3 ไร่3 ไร่
แค่3 ไร่ยังเดินไม่ทั่วนะครับ นี่ มะม่วงหาวมะนาวโหอันนี้พอรู้จักครับเพราะชื่อน่าจะเป็นสากลอยู่แต่ต้นไม้ที่แบบหายากจริงเนี่ยผมไม่รู้จริงว่านี่นะครับ
ต้นไม้มีทั้งหมด200
บรรยากาศดี
กว่าชนิด ที่ลงไว้อย่างละต้น
โอ้ กี่ชนิดนะ
200 กว่าชนิด
โอ้โห ผมถึงว่าเนี่ยผม
แต่ไม่ได้มีเยอะคือต้นละอย่างละต้นสองต้นแต่รวมแล้ว200
ต้นสองต้น
กว่าต้น
อ๋อครับ
ต้นไม้ป่านะ
ครับครับ
เนี่ยอย่างเนี้ยต้นเนี้ยมะเกลือเนี่ยสมพงษ์เคยเห็นมามะเกลือ
มะเกลือเคยเห็นครับแต่ต้นแบบนี้ <laughs> ผม
ต้นนี้ต้นสีตัง
ครับ
สีตังเป็นไม้ใต้ไงดอกเป็นไม้ดอก
ครับ ใช่ใช่อันนี้รู้จัก
อันนี้ เราต้องรู้อันนี้มะเกลือ
ใช่ แต่มะเกลือเดี๋ยว
แล้ว เนี่ยต้นมะเกลือ
นี่แต่มะเกลือพันธุ์นี้ผม
ไม่รู้นะเนี่ยเขาบอกมะเกลือ
เหรอพันธุ์นี้ไม่รู้จักพี่
แล้วก็ต้นนั้นที่หลังห้องน้ำนั่นคือต้นมะลิ เป็นต้นไม้ป่าที่กินได้นะ
มะลิ อ๋อมะลิ
มะลิที่เป็นลูกเหมือน ไอ้แอปเปิลน่ะ
อ๋อ
แต่ยังไม่ออกผล
ครับครับ
มะลิก็คือใช้เวลากว่าจะออก
นี่มีมุมนั่งทำงานนะครับเนี่ย นี่โอเคครับเราก็วันนี้ก็รบกวนลุงเจียมนะครับเดี๋ยวก็จะบรรยากาศดีๆก็จะมาปรึกษาขอคำแนะนำนะครับในการทำสวนนะอย่างผมก็เป็นมือใหม่พูดง่ายๆจริงๆใจชอบปลูกต้นไม้เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่แบบใช้ชีวิตเรียบง่ายอะไรพวกนี้ชอบแบบนี้อยู่แล้วนะครับแต่มาเห็นของสวนลุงเจียมนี่แบบ
เห็นวิ่งไปนู่นเนี่ย
โอเคงั้นวันนี้
ไหลหลงใช่ไหม
ของเราก็ มีเพียงเท่านี้นะครับก็ ครับเดี๋ยวค่อยมาแวะชมกันใหม่สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
โอ้โหเขาเห็นแล้ว
ต้นหมาก นี่ท่านผู้ชม
หมากคือหมากถ้าออกเยอะ
หมากพลูเรานี่แหละใช่ไหม
หมากที่คนแก่เคี้ยวอ่ะ
ใช่ใช่ครับพี่
เพราะฉะนั้นขายได้ถ้าเกิดออกเยอะ
แต่จริงๆอะต้นไม้เนี่ยอย่างหลายอย่างเนี่ยของพี่เสริญขายได้เยอะเลยเนี่ยแล้วเอาไปนั่นที่ไหนเนี่ยผลผลิตออกแล้วอย่างกล้วยอย่างอะไรพวกเนี้ย
ผลผลิตผลกล้วยก็มีขายได้บ้างแล้ว
อืม
แต่ถ้าเป็นหน้าฝนจะล้นตลาดก็ไม่ได้ขายทำ
อืม
กินเอง
แปรรูปไป
ทำกล้วยทอดกล้วยฉาบอะไรประมาณ
แบ่งญาติไปให้กินมั่งอะไรมั่ง
ก็คือตอนนี้ก็คือเป็นแบ่งญาติๆกันไปแล้วก็เหลือก็ขายนะครับพี่เสริญ
ผมว่าถ้าหน้าแล้งจะได้ขายเพราะว่าเรามีน้ำไง
อืม อืมครับ
ผมว่าจะขายได้กล้วย
อืม
ผลไม้หลักอันอื่นยังไม่ค่อยได้นิดหน่อย
ครับ ครับ สวยงามสวยงามครับ
กินได้เนี่ยเป็นไม้ป่าที่กินได้ถ้าหมอป่า ไอ้บัวก็ไม่ได้เคยเห็นอีกตัวนี้
อ๋อ
สมอป่า
มีต้นไม้แปลกๆเยอะมากเลย เนี่ยเห็นไหม
ต้นไม้หายากอ่ะ
ครับ
แล้วไข่เน่ารู้จักว่าไข่เน่า
ไข่เน่ารู้จักครับไข่เน่า
นั่นๆอยู่ในกรงหาเนี่ยเบลอเลยนะ
อืม
อันนี้คือสมอป่า
อืมครับ
เพราะว่าพี่จะมานี่คือ ที่เขาแนะนำมาเลยเอามาปลูก
อืม
เดี๋ยวมันออกลูกมันจะเป็นลูกคล้ายๆสมอ
ผมว่าผมอย่างต้นไม้เนี่ยคือจริงๆชอบอยู่แล้วแต่พอมาดูสวนพี่เถินเนี่ยแบบโอ้โหลึกมาก
มันหลากหลายไง
ใช่มันลึกมากชื่อแล้วก็ต้นแต่ละชนิด
เพราะพี่จดไว้กลัวลืมไง
อืม
บางต้นเราจำไม่ได้ต้องจดเพราะมัน200 กว่าชนิด
หลัก
ครับ
เยอะจนจำชื่อไม่ได้
จำชื่อไม่ได้
ครับ
ต้นทองกวาวรู้จักไหม
ทองกวาวเดี๋ยวต้องให้เห็นต้นหน่อยพี่บางทีก็จำไม่ได้
นี่ ต้นทองกวาวเนี่ยที่สูงอยู่สูงสูง
เหรอ
เห็นไหมทองกวาวนี่
อ๋อ
ดอกแต่ยังไม่รู้ดอกขาวหรือดอก ชมพูเพราะมันมี2,000มันยังไม่ออกดอกนะ
อ๋อ ครับ
นะฝาใบเหมือนผีเสื้อ
อืม
ที่เขามาร้องเอาชื่อนางเอกมันเป็นทองกวาวคือเนี่ยแหละ
เออใช่ใช่
ใบต้นนี้ล่ะ เห็นไหมต้นไม้นี่มันหายากนะ
อืม
เราก็หาต้นไม้แล้วก็พยอม
ครับ
พยอมก็ดอกสวย
อืม
อินทนิลก็สวย
ครับ
แล้วต้นพยุงอะพยุงก็ปลูกนะ
อันนี้พยุงเวียดนามอันนี้ปกติ
เออ อืม แต่อย่างพยุงยางนามะค่าอะไรเนี่ยคือจะพอรู้แต่ถ้าว่าเป็นแบบลึกๆไปกว่านั้นนะผมไม่รู้ละ
ใช่ มันมี
ครับ ที่มันมีต้นไม้ป่านั่นเยอะเห็นไหมแต่ง นี่ฮะมุมแต่ละมุมดูสิท่านผู้ชม เออน่าทึ่งมาก โอเคนะครับเดี๋ยวเราปิดคลิปแค่นี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมเมื่อกี้จะปิดคลิปไปรอบหนึ่งละพอดีมีรายละเอียดน่าสนใจผมเลยนั่นโอเคครับ